ฝากถึงเด็กๆ ที่คิดจะทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าคิดจะทำลายชาติที่เขากำลังจะประชุมกันเนี่ย บอกถึงเด็กพวกนี้เลยนะว่า ถ้าพวกเธอทำแบบเนี้ย พวกเธอทำลายชาติอย่างเงี้ย อนาคตพวกเธอหรือว่าวงตระกูลของพวกเธอ ไม่มีทางที่จะเจริญรุ่งเรืองเลย ถ้าพวกเธอคิดทำลายชาตินะ บุญกุศลที่ฉันนั่งทุกวันเนี่ยนะ ฉันจะขอสาปแช่งพวกเธอเลยนะ ให้พวกเธอมีอันเป็นไปภายในเจ็ดวันเลยนะ ขอให้พวกเธอถ้าพวกเธอคิดอย่างนี้นะ ฉันจะขอสาปแช่งพวกเธอเลยนะ ถ้าพวกเธอคิดจะทำลายชาตินะ เธอเจอแน่ๆ ฉันไม่ยอม ถ้าเธอพวกเธอทำอย่างเงี้ย พวกเธอเป็นเด็กที่ คิดยังไง คิดจะทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เขามาประชุมกันอย่างเงี้ย บ้านเมืองเรากำลังเจริญรุ่งเรือง พวกเธอเป็นใครวะ ถ้าทำอย่างเงี้ย เจอแน่ๆ ฉันขอสาปแช่งเลย